สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องข่าว ไทบ้านนะครับเป็นทางช่อง YouTube นะครับ เป็นช่องสำรองอีกช่องหนึ่งของพ่อเฮงนะครับ วันนี้พ่อเฮงกันสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผม มาตามแนวทางของพ่อสมชัยนะครับเพิ่นว่าคนบอกว่าเลขจะออกตัวนี้หางเดียวคู่เดียวเม็ดเดียวจะเป็นตัวใดมาฟังเบิ่งนำกันเลยครับ
แต้มเดียววะ
ขำอืม
เอาไหมเอาไหมงวดนี้
บัดงวดเก้าสี่ตรง
มันสิเอาไม้ปีใดมันสิได้เอาไม้รุ่นเลย
ไม่แก้มือเนาะมันบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขออกหยังจ้ะ
เอ้ยเขาบ่เซาง่ายดอก
ๆมัน
อืม
โอ้
อืม
มีเข้า
ยบ่
รัฐบาลเขาบ่เซา
มีหลุดไหมพ่อ
ฮะ
ง่าย
งวดเก้าสี่เข้างวดว่างหันหลุดก็หลุดแต้มเดียวนึงเนาะบ่เป็นตาเสียดายเด้อเนาะ
แม่น
แต้มเดียวหนึ่งสามหกออกสามเจ็ด วันนี้ฝันจังไดพ่อเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่เป็นตาลงทุนบ่
เอาฝันอันเมื่อคืนนี่ไหม
ว้าฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
โอ้สดๆเลยตอนนี้
นะพี่น้อง สดๆตัวนี้
สดนี่แหล้ว
โอ้ผมคือโชคดีแท้
คันเฮามา
อืมลุงเฮงคือโชคดีแท้เนาะ
คันเฮามาก่อนนี้เพิ่นก็บ่ทันฝันเด้อเนาะ
อืม
ฝันว่าย่างไปย่างไปอยู่จังสาการนี่แหละเห็นเขา เลี้ยวคนเว้ากันอยู่สามสี่คนนี่แหละ เว้าเรียงเลขนี่แหละ เท่านึงว่า เลขมันต้องออกสี่ศูนย์คำว่าถือปาดข้อเลยว่าซั่น
อ่า
อื ม
อ้ายนึงเลยว่าห่วยมันแม่นบ่นี่ปาดข้อเท่านี้ยึดเลขออก
อืม
อืมเลขจะออกผู้หญิงผู้ชายบอกว่าเลขจะออก
สี่ศูนย์
ผู้ชายแต่ว่าโบจักหน้าเฮือที่หัวหลอน
จากพี่หัวร้อนจากพี่หัวดำแล้วกับบ่จักเลยจ้ะ
จักผีหัวหลอนหรือสิผีให้โชคแล้วบ่หัน
เออจากพี่ให้โชคกัน
เออละ
บ่รู้จัก
แน่
บ่แม่นคนแม่นบ่
เนาะพ่อ
อืม
พ่อเป็น
อืม
คนแล้วคนจังสี่แล้ว
ผีบ่
อืม
หนุ่มๆจังสี่ล่ะ
เขาเจ้าโศกัน
แต่แต่ว่าบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นจะบ่เห็น
บ่เคยเห็นหน้า
บ่บ่เคยเห็นคือคนบ้านอื่น
บ่ อืมจ้ะ
ว่าจะเข้าไปถามเขาคือ
อืม
อ่า
จะอายเขา
อ๋อจ้ะจ้ะ
เพิ่นว่าเลขจะออกสี่ศูนย์นี่เพิ่นว่าออกบนหรือออกล่างเพิ่นเว้าโสปล่อยปล่อยอั่นเว้าต่อบ่
จักว่าบนว่าลางแต่ว่าเน้นว่าบนลาง
อืมพ่อเลยว่าให้ซื้อบนล่าง
อืม
เออ
ไว้แนว
คิดมักบ่เจ้าค่ะ
บวกเลย
บวกเลย
ถ้าเลขสามตัวเพิ่นบอกบ่บอก
บวกยังล่ะ
บอกบ่บอกเลย
สามตัว บอกสองตัวหางเดียว
ถ้าเป็นข่อยถ้าตีเด้อถ้าตีสามตัวก็สามสี่ศูนย์มาสามคนเนาะ ดูดูว่าหกบอกผู้ชาย
นั่นแหล้ว
เพิ่นนั่งจุ่มกันอยู่สามคน
มีสามคน
มีคนเดียวบอกเว้าขึ้นมาว่าเลขจะออกสี่ศูนย์
มีคนที่สี่ป่ะ
ผู้สุดท้ายหมู่เลยบ่ครับ
ผู้จะถ่ายมู
อืม
คือ
อืม
อ๋ออยู่สามสี่คน
ว่าปาดข้อกูรถเขาเลขผู้ออกที่ศูนย์เลย
อืม
อืมจ้าจ้า
มันจะปาดควายหรือว่าสันไอ้นั่น
โอ้ถ้าให้ปาดคอเลยแม่นบ่
แต่
โอ
ถ้าปาดควายป่ะ
แต่ว่าเลขเอานาส้นพี่น้องเนาะมันหาง
้
คือมันยังไงมีหัวหลอนมาจังไหน
เดียวเนาะ โอ้ยบ่มีพี่ร้อนดอกพี่มาให้เลขนี่แหละ
อืม
มันหางเดียวได้ปู่
บ่เคยเห็นหน้าเขาเจ้าจักเที่ย
บ่พอเห็นจักเทื่อ
พ่อเลยคิดว่าเป็นผี
เป็นผีเนี่ย
อืม
อ๋อผีได้ว่าผี
ใครคันมันคนนำบ้านนี่สิบ่เสียมันเข้าไป
อันนี้ผีหัวหลอนผีบ่เคยเห็นหน้า
อืม
อืมผีแท้ๆ
เพิ่นว่าคันบ่ออกให้มาปาดคอเพิ่นสิไปอยู่ไสให้เรานำปาดคอเนาะ
จักแล้ว
มันก็นำไปบ่ถูกแล้วคันว่าผีเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเลขคัน
คันบ่เป็นผีนำกันซะก่อน
เลขจะออกสี่ศูนย์คันบ่ออกสี่ศูนย์ให้มาปาดคอพะนะหน้าตาบ่แม่นคนบ้านเราจักคน
อืม เพิ่นเทียมมาบ่
พ่อเคยฝันแบบนี้บ่
บ่
บ่เคยฝันจักเที่ย
บ่ฝัน
ครั้งแรกในชีวิตเลยบ่ครับฝันแบบนี้
ฟันเป็นตาย้านอยู่เนาะปาดคอโลดเพิ่นว่า
ฝันฝันฝันแต่
จ้ะ
ผมก็ฝันจังซี่แหละ
อืม แปลกเนาะ
เกิดมามีแต่ฝันนอนมีแต่ฝันแนวอื่น
ได้ซื้อได้ซื้อสลากกินแบ่งไปพอนี่
โอ้ยบ่ทันซื้อหยังแล้ว
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่แหม
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามจ้ะ
ครับ
ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสามครับวันนี้
อ๋อพ่อสมชัยฝันน้อยๆหางเดียวนี่
เดียวโคโลนี่
อืม
โอ้ อยากเว้าอยากเว้าหางเดียวเท่านี้เว้าหลายบ่เว้าหลายยายหางเลขมีหางเดียวเพิ่นฝันว่าคนโศกันว่าเลขจะออกสี่ศูนย์ถ้าบ่ออกตัวนี้ให้มาปาดคอพะนะพี่น้อง
หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
หางเดียวโคโลเลขสองตัวบ่มีสามตัวซ้ำอยากได้สามตัวหาใส่เอาบ่พ่อ
มาใส่เอา
<laughs>
เบอร์ดอกเล็กหลายโพดจับใส่รถ
อืม
มันก็แตะเก่าฮอดศูนย์พู้นแหล้วเนาะ
แม่นจ้ะแต่เพิ่นก็มักสี่ศูนย์เลขมันหางเดียวพี่น้องมันน่าลงทุน
คันคันเฮาไล่เนาะ อืมโอ้ยคันแม่นคนนี่หนูสินี่เนาะคันว่าคนว่าคันเลขบ่ออกตัวนี้ให้มาปาดคอเฮาสิจำไว้เด้อลงบันทึกไว้แล้วแม่นบ่อัดเสียงไว้แล้วอันนี้แนวบ่แม่นคนเนาะ
อืมจำไว้เด้อเออ จ้ะ อืมตื่นมาจำได้คักๆเลยติปู่ว่าโอ้อืม
จำได้ครับจนสุดเดียวกันห้วยเลขตัวนี่ปะ
อืม
อื
บ่บ่บ่แก่ใจบัวฟังเลย
ม คันแก้ให้ยายฟังแล้วมันบ่ออกบ่
อืม
มันนอนอยู่คนละบอน
นอนอยู่คนละบ่อน
เออ
อืม
ได้สิคร้านเว้ากับเลขเขาก็บ่สนใจปานใด
อืม
แต่ว่าสิสิแก้ให้หยังฟันกับฟันได้ตัวเลขแล้วแม่จ๊ะ
ฝันตัว
อืม
คือฝันคือคือของน้าจอยแท้น้าจอยก็ฝันว่าสี่ศูนย์เนาะเพิ่นฝันว่าท้องยืนเรียงกันเนาะเพิ่นตี
แต่ว่าตรงกันหลายเดะ
อาๆ
สี่ศูนย์ตรงกันหลายแล้วสี่
แม่นๆน้าจ้อย
ผู้เขาเจ้าฝันแม่นนี่ของแม่ใหญ่เหนียมก็สี่ศูนย์เด้
อืมอืม
อืม
ห้าสี่ศูนย์
บ่แน่เด้พี่น้อง
บ่แน่เดะ
เอ้า
นี่ตรงกันหลายแท้เดะ
ทางใดคือสิมาตกกันเลยคือเจ้าบ่ออก
เอ้าเลข
ก็จักแล้วก็
ก็ต่างคนต่าง
แม่ปู่
ฝันน่ะ
ฝันนี่แหละพ่อ
แต่
อยู่คนละอำเภอดิพ่อ
คนละอำเภอเด้
แต่ว่าคนละอำเภอมันได้ตัวเดียวกันมันสิ
อือ
เอ้าแต่ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะคนเรา
นี่แหละมันฝันออกมาคล้ายๆกันอืม
เลขมันก็มีศูนย์ถึงเก้ามันก็ต้องมีตรงกันธรรมดาแหละปู่
เป็นธรรมดาที่
อืม
บ่ได้ยืมความฝันกันไปฝันเด้
อืม
ฟัง
อบัดทีนี้
เน้นเจ็ดหนวดก่อนเจ็ดแท้ๆ
เจ็ดคักๆเด้
อืมมันได้ออกสามเจ็ดถ้าเลขวิ่งเลขแล่นงวดนี้พ่อว่าเลขมีหยัง
อืม
เจ็ดมีสี่ป่ะ
โอ้มัก
อืม
ผู้ใดมักแล่นนี่แล่นสี่
แม่นสี่
แม่นหันๆเด้อพี่น้อง
ออกกำลังกายได้
วิ่งสี่ตัวเดียว
วิ่งสี่ตัวเดียวเลย
สี่บนหรือสี่ล่างพ่องวดก่อนพ่อให้วิ่งเจ็ดนี่เอา
เรียกว่าบนล่างวะ
วิ่งสี่บนล่าง
ไปบนล่างเลย
บนล่างไปได้หมดเนาะ
พูดเลย
วิ่งสี่
กลับก็ได้
อืม
มันนี่แหละมันยังมันพุ่งลงลงทุนหลายมันจังบ่ได้เบิดเงินหลายผู้ซื้อก็ได้
แม่นๆแม่นปู่
ลงทุนหน่อยๆ
ตามนี้ล่ะคันเฮาแม่นมันก็ต้องเข้าเนาะพ่อเนาะ
ให้หางเดียว
แม่น
วิ่งสี่
เออ บ่หาแต่ใหญ่ไปหลายโตดอก
วิ่งสี่
บ่ต้องกันพร้อม
ยาย ยายไปหลายตัวตัวกันเสียเงินหลายบาท
แม่นๆจ้ะ
แม
แม่นพ่อ่
น
เออ
พ่อสมชัยบ่อยากเว้าหลายเลขมาหางเดียวเพิ่นบอกว่าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายแล่นหันหันสี่ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่าง
เอาตรงๆเลย
แต่ว่าเลขความฝันน่ะเพิ่นฝันว่ามีคนบอกว่าเลขงวดนี้จะออกสี่ศูนย์ถ้าบ่ออกสี่ศูนย์ให้มาปาดคอนะคะในหน้าตาคนที่บอกบ่แม่นคนบ้านเฮาคนมาแต่ทางอื่น
ผีคักๆเลยเพิ่นว่าจ้ะ
เพิ่นว่าผีคักๆก็บ่รู้ว่าเพิ่นบอกถูกหรือบอกผิดเนาะเพิ่นเป็นผีบ่แม่นคน
ผีคักๆเพิ่นว่า ผีก็มีหลายแบบเด้ผีก็ดิ
เฮาก็บ่รู้จักเพิ่นเนาะ
ผีบางแบบ
บ่จัก
คันมันผีอยู่นาก็สิว่าผีนาเนาะพ่อเนาะ
ผี
แม่นเลย
อันนี้เพิ่นเว้าอยู่กลางบ้านเนาะอยู่สหการณ์อ้าวผีข้างสหการณ์นะ
ก็หลายผีเดะผีหัวหล่อนก็มี
เขาบ่ทันเปิดร้านเลยมันมามานั่งอยู่หั่นแหม
ผี
โอ
จ้ะจ้ะ
้
อืม
อาจารย์บอกมาช่วย
โอ้มาเลย
โอ้คนบ่รับโทรศัพท์
ว่าสิไปซื้อเอาอั่น
โทรศัพท์ข่อยอยู่ไส
เจ็บแขวไว้ซื้อไปซื้อยาฮิโรไมซินมันค่อยเซา
อืม
ก็ได้ไปซื้ออีหลีฮอดยามเช้ามา
อืมป้า
อืม
ย่างไปเบิ่งมา
กับฟันแม่นอยู่ตัวนี้ อืม
ไปกินเซาตัวล่ะ
อืม
เจ็บแขวมา
อืม
จ้ะ
แล้วแล้วงวดเก้าสี่ก็ฝันจั่งซี้บ่พ่อ หนูบ่ได้มาตาม
งวดเก้าจี้ติ อืมฝันว่าได้เพิ่นฝันหลายตอนแม่นพวดงวดนี้ก็ได้
แล้วงวดว่าหันงวดว่าหันสามสามเจ็ดกับสี่เอ้ยสาม
มันจะลืมเตะ
เป็นหยังมั่วเพิ่นล่ะ
หกกับสามหกกับสี่เจ็ด
บ่ลุงเดโทรศัพท์มันจักบาทนะ
เพิ่นสิโทรตาม
โทรศัพท์ทางหลังนะมันจักบาทนะ
ใช่
พอลงคือยังออกลงลงเป็ดคือใส่หมวกคือแต่
โทรศัพท์อยู่ไส
อ้าวของคนหล่อเนาะ
ว่าแจ้งต่างๆแต่ว่า
ธรรมดาเด้อ
อืม
บอกแม่นๆเด้อให้
ปู่ข่อย
ใส่หมวกจั่งซี้เห็นแต่นายฮ้อยเนาะ
เอฟ ซีเพิ่นได้เด้อ
อืม
อืม
แม่นบ่ลุงเฮง
เออนายฮ้อย
บ่ได้บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าติปู่มื้อนี้
จี้มาแล้ว
เกี่ยวมาแล้วว่าจ้ะ
มันงัวสองตัวดอก
โอ้ โอ้เกี่ยวหญ้าให้
อืม
ก็
งัว
ไปเกี่ยวหญ้าเด้อ
สิรวยดอกเรื่องกับฝุ่นมันซื่อ
เอาเลี้ยงเอาฝุ่น
แม่นล่ะเรื่องของฝุ่นมันก็ดีตั่ว
อืมน่าจืดไปนำ
ใส่ฝุ่นธรรมชาติ
แม่น
นอนเฝ้าเขางามไปเนาะปีนี้เขานะ
นาเพิ่นอยู่ไสพ่อ
นี่เด้ตีนต่อกับหน้าข่อยนะ
โอ้นาติเพียน
เอาไก่มาเลี้ยงในเฮียนหลานเลย
ต่อกับหน้าหน้าผมบ้านข่อยนั่นน่ะ
เบิ่งอ้ายเจ้านั้นบ่แล่นคือเจ้านี่
อ้าวขอบคุณลุงเอ้ยขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อสมชัยนะคะลุงเฮงจะถามอีกหยังบ่หนูบ่มีแนวถามแล้ว
อ่ายังบ่ทันฮอดแปดนาทีเด้อ
ก็ก็บ่มีแนวถามแล้ว
เฮาก็เว้า
คันพ่อเพิ่นว่าจั่งซั้นคือเพิ่นนั่น
เว้าข้างหน้าต่อตั่ว
มันหมดเท่านี้ไหม
เพิ่นเออ มันก็ฝันบ่ยาวเนาะ
มันน้อยๆเนาะ
เลขก็เลขหางเดียวเนาะอือสิเว้าไปจั่งใดคันคันสิให้เว้าก็คือว่าก็ก็อย่าสิตรงคักหลาย เอฟ ซีก็ได้ก็ซื้อไปกลับแหน่นะครับ
แม่นๆจ้ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
ไปกลับบนล่างพร้อมเด้อครับ เด้อนี่ให้ไปกลับบนล่างนะครับ
ครับ
เลขหางเดียวนะครับ
ตัวเดียวนี่ละกันคือ
อืม เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นก็หาว่าคันสิวิ่งก็วิ่งสี่นะครับคันย้านบ่มั่นใจคันบ่อยากไปไสไกลก็รูดเลยครับสี่แต่สี่ศูนย์ฮอดสี่เก้าก็ได้นะครับ
เพิ่นว่าสามารถวิ่งได้บนล่างนะ
ไปกลับบนล่าง อ่าวิ่งได้บนล่างเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ อ่า
เพิ่นว่าบ่บอกบ่บ่บอกหลายโตมันมันเปลืองทุน
แม่นครับก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ เด้อ
แจ้ง
ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ความฝันก็คือความฝันนะครับผม
ซุ่มเขาเบิ่งเขาสิเบิ่ง
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนโชคดีกับความฝันของพ่อสมชัยนะครับ เด้อ
ขอบคุณพอหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
เฮงเฮงปังปังๆนำกันครับ
หางเดียวโคโล
อ่าเดี๋ยว